แง่ แม่ แม่ อย่าอม อุ้ยอุ้ยอุ้ยดุดุอย่าอม เอ๊ะ แน่ อืม แน่ อืม เฉียง อย่า แน่ ยายตีดิ
อย่าอมอย่าอมไม่เอาไม่เอาลูกไม่อมไม่อมเออไม่อมไม่อมอมไม่ได้สกปรกอมไม่ได้เช็ดปากเช็ดปากออกแม่อมอย่า
ยายตีเลย
เอาออก เอาออกนี่เอาออกนี่เอาออกอมไม่ได้เออถือเฉยๆ ถือเฉยๆ ถือเฉยๆอ่ะ
เถียงด้วยนะ เถียงเป็น
เนี่ยไม่อม ไม่เอาสกปรก กินขนมปัง